ซัมยังบูด็อก Hot Chicken ราเมง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็มีราเมงแบบเกาหลี ชื่อว่า ซัมยังบูด็อก Hot Chicken ราเมง จริงๆมันเป็นภาษาเกาหลีแหละ แต่ว่าผมอ่านไม่ออกเขาเขียนไว้อย่างนี้ ก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้ง เขาบอกว่าเนี่ยเผ็ดมากเลย เดี๋ยวผมจะไปทำแล้วมากินกันนะทุกคน ไป สิ่งที่ผมจะใส่นะครับก็มีนี่ครับ ใบตั้งโอ ไข่ไก่ แล้วก็เห็ดเข็มทองนี่นะครับ ไปเลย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  ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่า มันจะเผ็ดแค่ไหน จั่วๆครับ หอมมากเลยครับ ทุกคน เผ็ดครับ
Nope.
เผ็ดใช้ได้ครับ แต่พอทนครับ
Nope.
มันเผ็ดนะมันก็ร้อนครับ แต่มันอร่อยนะ มันเคี้ยวนุ่มๆครับ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองแล้วก็ไข่เจียวที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นะคือแบบเผ็ดปากแดงเลยทุกคน เผ็ด ไม่ไหวครับ ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองนะครับว่า ยี่ห้อเนี้ยมันเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ไปหาซื้อได้นะครับซัมยงบูลด็อกฮอต ชิคเก้นราเมง แบบแห้งนะทุกคน อร่อยมาก อีกคำหนึ่งแล้วกัน โอ้ยคุณ กวาดกวาด
Nope.
ยัง ยัง
Nope.
ยัง ยังไม่หมดอีก ทุกคน ไปแล้วครับเผ็ดมากบ๊ายบาย